เราเช้านี้เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีนะครับแหมมีเรื่องเครียดๆมาเยอะนะฮะสลับสับเปลี่ยนบรรยากาศสักหน่อย
ค่ะ
อย่างที่แจ้งท่านผู้ชมนะฮะว่า Girl Generation ทาง True Move H เขา ไปนำมาเป็น Brand Ambassador ของ True Move H สำหรับการเปิด True Beyond ซึ่งก็จะมีกิจกรรมมากมายนะครับรวมถึงเปิดเรื่องโทรศัพท์มือถือที่ผลิตสั่งผลิต
ค่ะ
แล้วก็รวมถึงระบบ device ต่างๆแอปพลิเคชันต่างๆแล้วก็เลือกเอา Girls' Generation เต็มวงเลยนะฮะท่านผู้ชมฮะมาเป็น brand ambassador ซึ่งเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่จริงๆก็ไม่เปิดเผยนะครับว่าใช้งบประมาณเท่าไหร่อย่างไรแต่คงไม่น้อยเพราะนี่ไม่ใช่ระดับเล็กๆนะฮะท่านผู้ชมฮะสำหรับทั้งวงของ
ค่ะ
Girl Generation เมื่อวานนี้ที่ลานพาร์คพารากอนนะครับก็มีการเปิดตัวเรียกว่าคึกคักจนแทบไม่มีที่ให้เดินหรือที่ให้ยืน ถึงช่วงค่ำเขามีการแถลงข่าว True Beyond ของ True Move H ซึ่งเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังระดับเอเชียบางช่วงเวลาไปโด่งดังระดับโลกซะด้วยซ้ำไปก็คือ Girls' Generation นำมาเปิดตัวในฐานะ brand ambassador คนไปรอท่านผู้ชมดูนะฮะ
อื้อหือ
น่าจะผมว่าเป็นหมื่นนะ
แน่นเลยค่ะ ตั้งแต่เช้าด้วยนะ
ตั้งแต่แปดโมงเช้าแล้วนะฮะ
ใช่
โดยที่คือต้องไปเข้าต้องการจะอยู่หน้าสุดๆแหละ
จะได้เห็นกันชัดๆเลยนะคะ
ตกเย็นขนาดมีฝนตกปรอยๆนะฮะยังมีแฟนคลับของ Girl Generation มาให้กำลังใจกันไม่ยอมถอย ตรงรถไฟฟ้า บี ที เอส กับรอบๆก็มีคนไปจับจองพื้นที่ บางคนใช้วิธีขึ้นลิฟต์แก้วของห้างพารากอนขึ้นขึ้นลงๆนะฮะ คือเรียกว่าทำทุกวิถีทางถ้ามีต้นไม้ให้ปีนก็คงปีนแหละน้องไบรท์
ค่ะ
ในงานเนี่ยทั้งเก้าคนก็เข้ามาพูดคุยกับทักทายกับแฟนคลับชาวไทยนะฮะมีน้องกระแมพัชรศรีของเรานี่แหละ ไปเป็นพิธีกรให้นะฮะ และเห็นว่ากระแมไปเต้นเพลงจีกับเขาด้วยนะ
<laughs>
ฮโยยอนเป็นคนสอนเต้นใช่ไหม
เนี่ย
นั่นแหละฮะท่านผู้ชมฮะ แม่เยอะหน่อยแม่ เธอคล่องแคล่วกว่านี้พี่เชื่อ นี่นะฮะ อย่างที่บอกนะฮะดูภาพนี้ไปแล้วก็จะบอกว่า True Move H เนี่ยตัดสินใจครั้งใหญ่นะฮะหลังจากเปิด สี่จี แอล ที อี ในบางพื้นที่ในกทม รวมถึง สามจี ที่มีอยู่ แล้วก็ตัดสินใจ เปิด Ambas Brand Ambassador กลุ่มใหม่อย่าง Girls' Generation พร้อมกับแอปพลิเคชันล่าสุด นั่นแหละฮะ เสียดายเมื่อวานตอนที่มาหาเราเนี่ยน้องไบรท์เวลาจำกัดเพราะต้องรีบเดินทางไปที่พาร์คพารากอนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อ่า
ไม่อย่างนั้นผมจะได้รู้ว่า
จะเต้นฟรีด้วยใช่ไหมคะ
ไม่นะฮะให้เขาเต้นให้ดู เขามาช่องสามครับถือว่ามาสวัสดีก็ขอบพระคุณนะฮะที่ให้เกียรติ เพราะว่าก่อนจะไปร่วมงานที่พาร์คพารากอนเนี่ยแปดสาวเขาก็มาหาเราที่ช่องสามตั้งแต่สักบ่ายสามโมงครึ่งเกือบเกือบสี่โมงนะฮะ ทั้งแปดคนที่มาเนี่ยน้องไบรท์ถ้าเรียงตามลำดับเนี่ยก็จะมี อะไรล่ะเนี่ย
ซอฮยอน
มีทิฟฟานี่
ซันนี่ไฮโยยอน แทยอน ยูริ ยุนอา เจสสิก้า
คือซูยองเนี่ยเขาไม่ค่อยสบายจริงๆเขาก็เลยฝากเพื่อนๆมาบอกผมว่า ติดจริงๆคือไม่ค่อยสบายนะฮะ ขณะที่ทั้งแปดสาวเนี่ยก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะ
น่ารักไหมคะ
ออร่ามากมายจริงๆคือพออยู่ใกล้ๆจริงๆก็เออสวยฮะมันมีออร่าน้องไบร์ทนึกออกใช่ไหมฮะ
อืม ได้อยู่ใกล้ชิดเลย นึกออก
คือคำว่าออร่าคงอธิบายลำบาก แต่มันมีออร่าเนี่ย แล้วไปกันเองดีฮะสนุกสนาน อย่างผมถามเขาว่าโอ้โหเสียใจด้วยนะฮะช่วงนี้มาเมืองไทยร้อนหน่อย
ค่ะเขาบอกว่าเขาบอกว่า
ตอบว่ายังไงรู้ไหม ตอบแบบปากหวาน ร้อนนี่แหละเสน่ห์ของเมืองไทยนั่นแน่
โอ้
นะฮะ ทิฟฟานี่เคยเจอผมมาแล้วไง
ที่เอาแป้งทาหน้าให้ไง
ผมขอให้เขาทา
<laughs>
นะฮะ ทิฟฟานี่ดูดูดู
ค่ะ
สวยขึ้นอีกอะ
เออ เขาน่ารักดีนะคะ
สดใสไปอีกแบบหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
อย่างแทยอนคนนี้หัวหน้าวงใช่ไหมฮะเขาบอกว่าเขามีความสุขทุกครั้งที่มาเมืองไทยอันนี้เท่าที่ผมจับความได้นะฮะ ฮโยยอนก็ก็พูดถึงแอปพลิเคชันใหม่ๆบนมือถือคือผมถามเขาว่ามาทำมาทำอะไรเนี่ย รู้รายละเอียดไหมของการมาเป็น brand ambassador เนี่ยเขาทำอะไรกันยังไง
ค่ะ
นี่ชวนเล่นกันสนุกสนานไปเลยเนี่ยน้องไบร์ท
นี่ไง เขาน่ารักนะ
นะฮะ
อืม
เออ
ค่ะ
เราไปดูบรรยากาศไหมเอาสั้นๆดูกันหน่อยนิดนึงเปลี่ยนบรรยากาศของข่าวสารเชิญฮะ
ค่ะ
คนรักฟุบฟุบปอยรักนักจุ๊บจุ๊บ รักคนไทย ฉันรักคนไทย
โอเคเขาพูดว่าฉันรักคนไทย แปลว่าฉันรักคนไทย
อ่าฉันรักคนไทย นะ
ลองพูดลองพูดใหม่ผมสอนอยู่ ฉันรักเธอแล้วมองผม
ฉันรักเธอ
มองนี่สิ เขาไม่รู้เนี่ยเขาไม่รู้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  อ่ะทางนี้ทางนี้อ่ะนี่นี่นี่
어, 예.
ฉันรักเธอ
타이부터 타이.
찰라큰.
อีกทีอีกที
필, 필. 아.
찰라큰. 찰라터?
โอเคฮะรักท่อก็ได้ฮะ รักฝุดฝุดเบย
อ่ารักฟฟบอย
เบย
บอย
อ่ารักฝุดฝุดเบย
รักฟฟบอย
รักนะจุ๊บจุ๊บ
รักดักจุ๊บจุ๊บ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
รักนับจุ๊บจุ๊บ
อ่า
น่ารักฝุด
อ่า
네, 어, 어떤, 어떤 거죠?
รักพี่สรยุทธ์ เขาไม่รู้ใช่ไหม
뭐,
เขารู้
아, 알아요, 알아요. 어, can you say it one more time?
รักพี่สรยุทธ์
락피소라유.
โอ้ ทำได้ด้วย
락피소라유.
เอาละครับเอาละครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
Thank you.
น้องไบรท์ฮะใครบอกว่าเยอะเป็นกันเองไหม
ใช่ น่ารักนะคะ
ขอให้หลุดเข้ามาหาผมเถอะ
เออ รักพี่สรยุทธทุกคน
ไม่ฮะคือเขาจะมีทีมงานเป็นปกตินะฮะน้องไบรท์คงนึกออกเพราะศิลปินเกาหลีเขาทำกันเป็นระบบมาก
ค่ะ ใช่
นะฮะแต่ว่าขอให้เข้ามาใกล้ชิดเถอะเป็นกันเองอย่างนี้นะฮะคือตัวตนจริงๆออกมาน่ารักจริง
ค่ะ
ๆอย่างที่ อย่างตอนที่ผมก็ถามเขาว่าเนี่ยที่มาเป็น brand ambassador ของ True เนี่ย ไหนทำได้จริงๆหรือเปล่าหรือแค่มาโชว์ตัวไอ้ผมก็แหย่เขาเลย
เออ ค่ะ
นี่ฮะ
เขาเลยทำให้ดูเลยใช่ไหม
นี่ไง
มี
นี่ไง ก็ให้ผมแอคถ่ายรูปแล้วก็ให้อยู่กับคู่รูปเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
หรือจะมีบางช่วงผมอยากจะเห็นใครกลางค่ำกลางคืนเขาก็หยิบเอามาให้ดูบอกเนี่ยดูสิเขาก็จะมา แสดงออกอยู่หน้าจอเป็นแอปพลิเคชันเล่นอะไรกับผมอยู่เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เออเวลาคิดถึงก็ดูได้สำหรับแฟนๆของ Girl Generation เพราะฉะนั้นสำหรับระบบเครือข่ายโทรศัพท์ในเมืองไทยเนี่ยปัจจุบันดูเหมือนว่าจะแข่งขันกันและก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง ถึงขนาดเอาศิลปินระดับนี้เนี่ยมาเป็น brand ambassador แล้วก็เข้ามามีส่วน ในการใส่อยู่ในแอปพลิเคชันเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
อ่ะ
เออ
ก็ขอบคุณนะฮะที่ให้เกียรติผมและทีมงานเรื่องเล่าเช้านี้กรุณามาสวัสดีก่อนจะไปเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวานนี้ซึ่งโอ้โหผู้คนที่พาร์คพารากอน
เขาไปกันตั้งแต่เช้าเลยอะ
ถึงขนาดขึ้นลิฟต์แก้วขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยท่านผู้ชมนึกออกดูนะฮะ โอ้โห อ่ะ
ฝนตกก็ไม่ย่อท้อค่ะ
ท่านผู้ชมเลือกที่สุดของข่าววันนี้เข้ามาได้แล้วนะฮะ